ออกมาข้างนอกสิแล้วก็ทุบแล้วก็ ulti ใส่หน้าไปทีนึง มาดิมาดิมาดิครับ มาดิครับแรงเอ้ยมาดิพร้อมสวนนะครับ พร้อมสวนนะครับก็มาดิมาดิ ดูดิดูความเกรียนของมันเพื่อนๆ เอามาใกล้มาใกล้ตีตายนะตีตายนะ มาทางนี้เพื่อน อย่าทำเพื่อนผม โอเค มา ล็อกขาไว้ทีนึงยิงยิงยิง แรงนะครับแรงนะครับ ยิงยิงยิง ยิง มาสวนปาบเรารับ damage มาเต็มที่ครับตอนนี้บอกเลยยิงยับอ่ะ สวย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  สวย สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can you smile in the crying to the something wrong กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยนะครับ ก่อนปีใหม่แล้วก็ซึ่งผมคิดว่าหลังจากปีใหม่เนี่ยผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างว่างนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสอนฮีโร่ตัวใหม่นะครับ จริงๆมันก็เข้ามานานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ว่างทำสักทีนะครับเพื่อนๆ ก็คือ EDITH นะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เป็นสายแทงค์นักยิงนะครับ แต่ว่าออกของแทงค์นะครับเพื่อนๆ ออกของแทงค์สามารถมี damage ที่รุนแรงได้นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องออก damage ครับ ออกแทงค์แต่ว่ายิงแรงอ่ะ มันก็ค่อนข้างโกงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าต้อง ulti นะครับถึงจะตีแรงนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับ skill ของตัวนี้กันก่อนครับ ว่าฮีโร่ตัวนี้มี skill ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้พูดคำว่าโอเคไง Google มันเลยเด้งไง <laughs> โอเค ไปดู skill กันครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องทดสอบกันแล้วนะครับ
今も古の記憶を鮮明に覚えてる。
ก่อนอื่นเรามารู้จัก passive ของตัวนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆ passive ของ EDITH นี่ก็คือ ทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับ แล้วหลังจากที่เราใช้ skill เป็นเวลา 3 วินะครับ ตัวนี้มันจะติด overlay นะครับ ก็คือมันจะสร้างความเสียหาย เมื่อเราโจมตีปกติ มันจะสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูรอบๆเป็นสายฟ้านะครับเพื่อนๆ
この年の女の子は
ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้ศัตรูฮีโร่
みんな可愛い服が大好きみたいね。
มากสุดถึง 4ตัวเลยนะครับสำหรับ passive ของตัวนี้นะครับเนี่ย เวลาเราใช้ skill เสร็จนะครับ แล้วเราตีธรรมดาเนี่ย มันจะมีสายฟ้าช็อตแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งสามารถช็อตฮีโร่ศัตรูได้ถึง
敵接近中。
4 ตัวเลยนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายพิเศษใส่
フィラッアクティベート。
minion เพิ่มเติมถึง 150%เลยนะครับสำหรับ passive ของตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็น skill 1ของ EDITH นะครับ skill 1เนี่ยจะเป็นการทุบพื้นไปข้างหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับยกศัตรูให้ลอยขึ้นหรือว่า
海の生き物たちの匂い。
stun ศัตรูนั่นเองนะครับ
好きじゃないけど、
ซึ่ง skill เนี้ยจะไม่สามารถถูก cancel ได้ด้วยการ stun นะครับ
父さんはとても気に入ってたな。
ก็คืออีกฝั่งจะใช้เอฟเฟกต์ใส่ควบคุมใส่เราก็ไม่สามารถยกเลิก skill นี้ได้นะครับ ยกเว้นผลการยกเลิก skill นะครับเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อเราทุบโดนศัตรูแบบนี้ศัตรูก็จะกระเด็นขึ้นแบบนี้พร้อมกับติด stun ระยะหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่า skill เนี้ยมันจะง้างสักพักหนึ่งครับ
懐かしい我が家に帰りたい。そのためにも早く平和な世界に気づかなくちゃね。
ง้างประมาณ 0.75 วินาทีนะครับ ก่อนจะทำการทุบไปข้างหน้าแบบนี้ครับ มันไม่ได้ทุบไปเลยทันทีนะครับสำหรับ skill 1ของ EDITH นะครับ
この年の女の子はみんな可愛い服。
ต่อมาเป็น skill 2ของ EDITH นะครับ skill 2เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเราพุ่งปกติอ่ะมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ
私の家は遥か遠くの彼方。
แต่ว่าถ้าเราพุ่งโดนฮีโร่อีกฝั่งเนี่ยมันจะเป็นการยกฮีโร่อีกฝั่งให้กระเด็นกลับมาข้างหลังนะครับเพื่อนๆเนี่ยสมมุติเราพุ่งโดนตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะชนปุ๊บแล้วมันก็หยุดแล้วก็จะโยนอีกฝั่งให้กลับมาข้างหลังเรานะครับ
今も古の記憶を鮮明に覚えてる。
แต่ว่า skill เนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่สามารถพุ่งข้ามกำแพงได้นะครับเพื่อนๆ skill 2เนี่ย skill 2หรือว่า ulti ของตัวเนี้ยที่มันพุ่งอ่ะมันไม่สามารถข้ามกำแพงได้นะครับเห็นไหม
魔人ども、
มันจะติดคือแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าแบบแรกๆยังไม่ชินนะอาจจะใช้
どこに逃げても無駄よ。
skill 2หนีแต่อาจจะหนีไม่ได้นะเพราะมันติดขื่อนะครับ skill นี้มันข้ามกำแพงไม่ได้นะครับเอาไว้แบบเวลาเรา skill 1ทุบแบบนี้เราก็พุ่งชนแล้วก็โยนอีกฝั่งมาข้างหลังหรือว่าเราพุ่งชนโยนอีกฝั่งมาข้างหลังก่อนแล้วค่อยทุบ
人間の感情はどこまで確か魅力的だわ。
skill 1 stun อะไรงี้นะครับเพื่อนๆ ต่อมาเป็น ulti ของ EDITH นะครับเพื่อนๆ ซึ่ง ulti ของตัวเนี้ยค่อนข้างเข้าใจยากอยู่ระดับหนึ่งนะครับในเอฟเฟกต์มันเยอะมากนะครับเพื่อนๆ
魔人ども、どこに逃げても無駄よ。
ผมจะอธิบาย passive ของ ulti ก่อนนะครับ passive ของ ulti ก็คือเมื่อเราได้รับความเสียหายเนี่ยมันจะมีเกจขึ้นมาบนหัวเรานะครับซึ่ง
どんなに離れて
ยิ่งเกจเราเยอะเมื่อเรากด ulti ไปแล้ว
家族は絆でつながっている。
เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นจะยิ่งตีไวแล้วก็ดูดเลือดเยอะนะครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เรารับความเสียหายแบบนี้มันจะได้เกจสีขาวมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ
父さんが言ってたわ。
เกจสีขาวช่วยอะไร ก
接近中。
็คือเมื่อเรากด ulti ไปปุ๊บมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มดูดเลือดให้เราตามเกจสีขาวนะครับ
フィラックス、アクティベート。
ยิ่งเกจสีขาวเราเยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งตีเร็วแล้วก็ดูดเลือดแรงตามเกจสีขาวที่เรา
たまに思うの。
โดนความเสียหายก่อนหน้าที่เราจะกด ulti นะครับเพื่อน
ただの女の子だったら。
ulti มันจะเป็นการถอดเกราะออกนะครับ พร้อมกับพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผลักศัตรูที่อยู่รอบๆให้กระเด็นออกนะครับ
それがあなたの最後です。
ซึ่งเมื่อเรากด ulti ปุ๊บเราจะกลายเป็นฮีโร่ที่ตีระยะไกลนะครับเพื่อน
今は昔と違って帰る場所を守るために戦ってるの。
จะไม่ใช่ตัวตีใกล้แล้วนะซึ่งปกติก่อนหน้านี้เราจะเป็นฮีโร่ตีใกล้นะครับ แต่พอกด ulti ปุ๊บเราจะเป็นฮีโร่ที่ตีไกลนะครับ พร้อมกับได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น
人間の感情は
50ถึง 150 ตามเกจที่เราเก็บไว้นะครับ ตามเกจความเสียหายขาวๆข้างบนหัวเราที่เราเก็บไว้ก่อน ulti นะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูดเลือดเพิ่มขึ้น 10-30%ตามเกจที่เราเก็บไว้เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากด ulti เสร็จปุ๊บ พลังป้องกันกายภาพและพลังป้องกันเวทของเราอ่ะของฮีโร่ตัวเราเนี่ยจะกลายเป็นพลังโจมตีเวทให้เรานะครับเพื่อนๆซึ่งตัวเนี้ยมันดีก็คือเราออกของแท้งออกของป้องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังตีแรงนะครับเพื่อนเป็นข้อดีของตัวนี้มากๆเลยนะครับ
安心して。
ulti เนี่ยไม่สามารถพุ่งข้ามกำแพงได้นะครับเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยเราไม่สามารถปลดเกราะแล้วพุ่งข้ามกำแพงได้นะครับ
役目はちゃんと果たすわ。
เมื่อเรากด ulti เสร็จปุ๊บ skill 1กับ skill 2ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆ skill 1จะเป็นการปาสร้างความเสียหายไปในพื้นที่ที่กำหนดแบบนี้นะครับส่วน skill 2จะเป็นการปาไปข้างหน้าแล้วก็ล็อกขาอีกฝั่งทำให้อีกฝั่งไม่สามารถเดินได้นะครับเพื่อนๆ
記憶を鮮明に覚えて。
คล้ายๆกับการ stun นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยเมื่อเรากด ulti ปุ๊บ skill 1กับ skill 2ก็จะเปลี่ยนนะครับ skill 1จะเป็นการวางไปความเสียหายไปในพื้นที่แบบนี้นะครับส่วน skill 2จะเป็นการล็อกขาอีกฝั่งนะครับเนี่ยโยนไปปุ๊บศัตรูตัวแรกที่โดนจะล็อกขาโดนล็อกขาแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับทำให้เราแบบสามารถตีตัวนั้นได้ฟรีๆต่อมาเป็นวิธีการ combo นะครับเพื่อนๆเราจะ combo แบบ skill 1หรือว่า skill 2ก่อนก็ได้นะครับสำหรับการ combo ของตัวนี้นะครับซึ่ง ผมคิดว่าตัวเนี้ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถพุ่งข้ามกำแพงได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ skill มันช้านะครับเพื่อนๆแต่มันก็ได้มาด้วยการที่แบบเราออกของถึกแต่ว่าเราก็ตีแรงนะครับเพื่อนๆการ combo เราจะ skill 2ไปโยนอีกฝั่งกลับข้ามมาแล้วค่อย skill 1แบบนี้แล้วค่อยกด ulti แบบนี้เพื่อตีธรรมดาก็ได้นะครับเพื่อนกด skill 1ไปก่อนเพื่อ slow แล้วก็ skill 2ล็อกขาอีกฝั่งให้เราตีได้ตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ซึ่งปกติทุกครั้งที่เราใช้ skill เนี่ย passive ของตัวเนี้ยก็คือมันจะ ทำความเสียหายให้กับฮีโร่อีกฝั่งเมื่อเราโจมตีปกติรอบๆนะครับเพื่อนๆเวลาเรา skill ครั้งหนึ่งปุ๊บ เนี่ยแล้วเราโจมตีปกติครั้งต่อไปมันก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้ช็อตฮีโร่รอบๆถึง4ตัวเลยนะครับ มันค่อนข้างดีสำหรับตัวนี้เพราะว่าเวลาเรากด ulti ปุ๊บเราก็จะตีอีกฝั่งได้หลายเป้าหมายนะครับเพื่อนๆก็คือตีเป้าหมายเดียวแหละแต่ว่ามันจะสร้างความเสียหายช็อตต่อเนื่องไปยังศัตรูรอบๆนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill ของ EDITH นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะครับ ulti ของตัวเนี้ยตอนเวล 4 จะอยู่ได้ 8 วินาทีนะครับพอตอนเวล 8 จะอยู่ได้ 10 วินาที แล้วก็ตอนเวล 12 จะอยู่ได้ 12 วินาทีนะครับสำหรับ ulti ของตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ยิ่งเวลเยอะเรายิ่งแบบอยู่ในร่างนี้ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคครับเราไปดูไอเทมอุปกรณ์ของตัวนี้กันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวนี้ออกไอเทมอุปกรณ์ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือเซตไอเทมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับซึ่งผมจะออกไอเทมอุปกรณ์แท้งล้วนเลยนะครับเพื่อนๆเล่นเป็นแท้งล้วนนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นในตำแหน่งแท้งนะครับจะเล่นในตำแหน่ง offlane หรือว่าบางทีอาจจะเอาไปฟาร์มนะครับเพื่อนๆชิ้นแรกผมจะออกเป็นรองเท้ากัน CC ก่อนเลยนะครับเอาไว้แบบเวลาเราโดน stun ก็จะโดน stun แบบไม่นานมากอะไรอย่างนี้นะครับทำให้เรามีโอกาสสวนนะครับเพื่อนๆชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นเข็มขัดสายฟ้านะครับไอเทมนี้ ช่วยให้แบบเวลาเรา skill เสร็จเราตีครั้งต่อไปมี True Damage แล้วก็ทำให้เราตี slow อีกฝั่งได้นะครับเพื่อนอีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือมันมีลด cooldown นะครับชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นเกราะพลังสิ่งนะครับช่วยให้แบบเพิ่มป้องกันกายภาพและเวทของเราเมื่อเราโดนโจมตีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพื่อนๆชิ้นต่อมาก็จะออกเป็นเกราะเกิดเลยนะครับเอาไว้ save ตัวเองระดับหนึ่งนะครับบางทีอาจจะแบบเจอเวทอีกฝั่งหนักๆเราก็ออกโล่อาทิน่ามาก่อนเกราะเกิดก็ได้นะครับเพื่อนๆต่อมาก็จะออกเป็น Oracle นะครับเวลาเราเพิ่มเกราะหรือว่าเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้เราด้วยนะครับเพื่อนชิ้นสุดท้ายก็เป็นเกราะเกิดเนี่ยครับเกราะเกิดกับโล่อาทิน่าครับแล้วแต่ถ้าเราเจอเวทหนักๆในช่วงต้นเกมเราก็โล่อาทิน่าได้นะครับไอเทมสำรองก็จะมีตัดเลือดอันนี้นะครับโล่ผู้พิทักษ์นะครับเพื่อนๆซึ่งตัวเนี้ย ไอตัว EDITH เนี่ยมันสร้างความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเรานะครับผมเลยบางทีอาจจะออกตัดเลือดและบางทีอาจจะไม่ออกนะครับเพราะว่าตัดเลือดเนี่ยมันไม่มี HP ให้เรานะครับทำให้แบบเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันมีดีอย่างหนึ่งก็คือมันเลิกลดการฟื้นฟูของอีกฝั่งได้นะครับเพื่อน <laughs> อาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ทำคลิปนานแล้วอะ ต่อมาปีกราชินีอันนี้ก็เป็นไอเทมสำรองได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราเลือดน้อยเนี่ยแล้วเรากด ulti สามารถดูดเลือดสวนอีกฝั่งได้ชิวๆเลยนะครับเพื่อนๆส่วน emblem ที่ผมใช้ถ้าเล่นฟาร์มผมจะใช้ emblem นักฆ่านะครับเพื่อนๆก็คือจะใช้ emblem ฆ่าแล้วได้เลือดนะครับเนี่ยอัพวิ่งไวอัพเจาะเกราะแล้วอัพได้เลือดนะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นเป็น offlane เลนนักยิงหรือว่าเลนนักสู้อะไรเงี้ยเราสามารถใช้ไอเทมแทงได้นะครับเพื่อนๆก็คือจะอัพเลือด200แล้วก็อัพลด cooldown แล้วก็อัพอันนี้ครับ passive อันสุดท้ายของ skill tank นะครับเพื่อนๆก็คือเมื่อเราโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายรอบๆของตัวเรานะครับตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเรานะครับเพื่อนๆค่อนข้างดีนะครับสำหรับแทงค์ที่แบบเอาไปเล่นแบบแทงค์สาย damage อะไรอย่างงี้นะครับโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ skill ของ EDITH เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเล่นได้ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ
Welcome to Mobile Legends!
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ไปในเลนทองนะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เพื่อนๆ ตอนนี้อีกฝั่ง
Smash them!
ไม่ค่อยมีเวทแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราออกแบบกายภาพล้วนได้เลยนะครับ
All troops deployed!
กายภาพแบบถึกๆไปเลยนะตอนนี้เหมือนเสียงเอฟเฟกต์ผมจะเบาไปไม่ได้อัดคลิปนาน เดี๋ยวขอปรับเสียงแป๊บ
We're ahead in gold.
นึง โอเค
海の生き物たちの匂い。
เฮ้ยขอตังค์หน่อยขอตังค์ด้วยขอตังค์ด้วย
好きじゃないけど、父さんはとても気に入ってたな。
เฮ้ยคินเขาไปไหนอะ เอ้าฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
どんなに離れていても、
ฮัลโหล
家族は絆でつながっている。
ตายนั่นอะ <laughs> เรียบร้อย
父さんが言ってたわ。
first blood เราเพ่นดีกว่าเดี๋ยวเราตายตัว เออ
心して。
จุกรูไปแล้วจ้า
役目はちゃんと果たすわ。
เราแบบเตรียมตัวไปก่อนครับช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าเราตีไกลไม่ได้ไง
フィラ
ใช้ความถึกยืน แองเจล่ามันแรงอยู่แล้วครับช่วงต้นเกมอะ เราไม่ต้องรีบกด ulti ทันทีเลยก็ได้นะครับ เรารอแบบอีกฝั่งตีเราให้เราได้เกรดสักนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะแบบ ulti สวนนะครับ
今も古の記憶を鮮明に覚えてる。
เฮ้ย อยากได้ตังค์จังเลยอะ ขอเคาะตังค์หน่อยได้ไหม ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่แบบจะฆ่ารัวๆนะครับ มันเป็นตัวที่แบบ ถ้าอีกฝั่งเข้ามาเราก็สวนได้นะครับ
たまに思うの。ただの女の子だったら。
เป็นตัวแบบ damage เรื่อยๆนะ เอ้ย ไปไหนโรเจอร์ นี่ไงล็อกขาไปหนึ่งยิง ยิง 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 แรงนะครับ ถึงจะแทงแต่ก็แรงนะครับ โอเค แค่ skin ธรรมดาก็สวยแล้วอะไอตัวเนี้ย แล้วแบบโอ้โหลดราคาเยอะมากเลย เหลือ 51 เพชร แต่ก็นะ 51 เพชร พี่ก็ไม่มีตังค์เติมอะน้องๆ ดึงมัน ดึงมัน
安心して。
โอ้โหเล่น
役目はちゃんと果たすわ。
ลึกจังโอ้โห อุตส่าห์นี่ล้วงหน้าไว้ ไม่ใช่ล้วงหน้าดิ เออ ขอ shutdown หน่อยละกัน คลิปหมด คลิปหมดพี่ เนี่ยถ้าเราเลี้ยง stack ไว้ได้เรื่อยๆ เราจะสามารถแบบสวนอีกฝั่งได้แรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค
どんなに離れ
ฮันนอ ออกมาข้างนอกสิ แล้วก็ทุบ แล้วก็ ulti ใส่หน้าไปทีนึง มาดิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ แรงนะครับ <laughs> คือเราแบบยิงแรงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ยิ่งเราถึกเท่าไหร่อ่ะ เรายิ่งแรงเท่านั้นนะครับ
女の子だ。
โอเค เดี๋ยวผมออกเป็นเกราะโบราณก่อนเลยนะครับ ไว้ลด damage กายภาพที่เราได้รับเรื่อยๆนะครับ ถ้าแบบอีกฝั่ง damage กายภาพแรงๆจัดๆอ่ะออกเกราะโบราณได้ครับ แต่ถ้าอีกฝั่งเป็นแบบสาย burst อ่ะ แบบ skill แรงๆอะไรเงี้ย เราออกเป็นเกราะสนธยาอันนี้ช่วยกันได้นะครับเพื่อนๆ
今も古の記憶を鮮明に覚えてる。
เฮ้ยเพื่อน ทำรายการ ทำรายการละทำรายการ นี่ไงยิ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 ง ยิงยิง ล็อกขา ทุบ ออกมาข้างนอก เฮ้ยลานเซลอสจะเอาเพื่อนเกรดเราแบบเยอะพอดีเลยอะ เกรดเราเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเตะ โอ้โห
人間の感情はどこまでも。
เอ้ยมาดิ พร้อมสวนนะครับ พร้อมสวนนะครับ ก็มาดิ มาดิ ดูดิ ดูความเกรียนของมันเพื่อนๆ เอามาใกล้ มาใกล้ตีตายนะ ตีตายนะ <laughs> แหมทำเป็นเล่นไป นี่ไง
You destroyed a turret.
เอาไว้เอาเลยทีนี้ <laughs> ถ้าแบบเสียงผมแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ แบบไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ไม่ได้ทำคลิปนานด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ช่วงนี้ แบบไปหา passion ใน ROV ไง เอ้ย รวบสวย
懐かしい我が家に帰りたい。そのためにも
นี่ไงทุบไปดิ
早く平和な世界を築かない。
เฮ้ย ไปไหนเพื่อน นี่ไงจับโยน จับโยน สวย เออ เคาะหน้าแล้วก็มา ขอล็อกขาหน่อย จรูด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 วาซานกลับร่างเดิมได้ครับ สามารถกดอีกทีเพื่อกลับร่างเดิมได้นะครับ เอ้ยใจเย็น แองเจล่าแน่มีการฮิวเช็ค
敵接近中。フィラックス、アクティベート。
นี่ไงจับโยนแล้วก็แทกหน้าไปทีนึง เฮ้ย เอามันเพื่อน เอามัน เราเข้าไม่ถึงนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เพื่อนตายปะน่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ ความช่วยเหลืออยู่ทางนี้ครับ ฮัลโหล พุ่งมาหาผมเลยเหรอครับพี่ ทำไมพี่จบจ้าบจังอ่ะ หืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีคนหิว ทุบไปทีนึง จับโยนมาข้างหลัง ต่อย เอ้ย ยังไงเพื่อน <laughs> ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบค่อยๆเล่น ค่อยๆไปนะครับ มันบวกแบบบู๊แบบล้างผ่านไม่ได้นะครับ
Your team destroyed
好きじゃないけど、
โอเค ขอเป็นเกราะเกิดก่อนเลยละกัน
父さんはとても気に入ってたな。
ปาบ โอ้ยเพื่อน มาทางนี้เพื่อน อย่าทำเพื่อนผม โอเค มา ล็อกขาไว้ทีนึง ยิง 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 แรงนะครับ แรงนะครับ ยิง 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 เป็นแบบ โอ้โห ตัวบ้าอะไรถึกก็ถึกแรงก็แรงนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าต้องรอ skill หน่อยนะครับ ถ้าแบบจะเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็คือต้องรอตัวเนี้ยเล่น skill ไปก่อนนะ เล่น skill หมดไปก่อนค่อยเคาน์เตอร์ก็ได้ครับ นี่ไงตีป้อมเลย เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
人間の感情は
เออ ขอให้ทีนึง วิ่ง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 ระวังนะ
魅力的だわ。
มันเยอะ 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 โอ้โห เตะเราเสย มาสวน ปาบ เรารับ damage มาเต็มที่ครับ ตอนนี้บอกเลยยิงยับอ่ะ สวย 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 ดูดิ เกรดเราเต็มนะครับ คือมันจะยิงแรงมากนะครับ แรงแล้วก็ดูดเลือดแรงมากนะครับ ถ้าเกรดเราเต็มนะ โอเค ได้เกาะเกิดมาแล้ว เกี่ยวกาดแล้ว เอ้ยเพื่อน ไม่เคลียร์ creep กันเหรอ โอ้โห เกี่ยวกาดจัดเลยไอ้พวกนี้ ตีป้อมไหมเพื่อน บางทีนายก็หิวเกิน โอเค หิวบ้างละกัน หิวบ้างดิ <laughs> ยิงแรงจัด ยิงถึกยิ่งยิงแรงนะครับ ตีป้อมนี่แบบตีแรงมากนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าตีป้อมเบาๆนะครับ คือตีป้อมแบบช็อตทีแบบแรงนะครับ Victory ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับฮีโร่ตัวใหม่ EDITH นะครับ ซึ่งขนาดเราออกของแทงล้วนนะครับ เรายัง kill ได้ถึง16 ตัวไม่ใช่ 16 ดิ <laughs> ไม่ได้พูดนานลิ้นพันกันนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู damage กันว่า โอ้โห damage 34% นะครับเพื่อนๆขนาดสายแทงนะครับเนี่ย โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรไว้รอดูกันครับเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone.